อินข้างแม่น้ำโขง มาส่งรถที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ดูขยันนะส้ม ส้มหลับตลอดทางแล้วก็ตื่นมาก็ถ่าย
ใช่ เพิ่งตื่น มาส่งรถ Isuzu Highlander ให้ครอบครัวพี่สมชายค่ะ
ใช่แล้ว สวัสดีครับ ส่งรถให้ถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อน ส่งให้เหมือนกันหมดเลย
วันนี้อากาศดีแจ่มใสฝนไม่ตก
รถบ้านโลมาน้อยครับ คัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย รีวิวชัดเจนภาพตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคันครับ
แล้วพบกันค่ะ